เพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม ดวลเดือดนักชกกัมพูชา คว้าตั๋วลิ่วรอบชิงไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมศกนี้ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยสำหรับไทยไฟท์วานานาวาหัวหิน รอบรองชนะเลิศ โดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลจำกัด ได้ร่วมเปิดการแข่งขันในครั้งนี้ ซึ่งยังคงจัดเต็มความสนุกสุดมัน ภายใต้บรรยากาศแสงเสียง sport entertainment ตามแบบฉบับไทยไฟท์สำหรับคู่เอกของรายการนี้ เพชรธงชัย ที บี เอ็ม ยิม แชมป์อิซูซุคัพซุปเปอร์ไฟท์ สองพันยี่สิบสอง ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ชาวไทยและชาวอิซูซุต้องผิดหวัง เมื่อวาดลีลาแม่ไม้มวยไทยแบบครบเครื่อง เอาชนะนักชกจากกัมพูชา กรุยทางสู่รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งมีถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นเดิมพันได้สำเร็จ ขณะที่นักชกไทยรายอื่นๆ ก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ชาวต่างชาติ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้เช่นกัน โดยไทยไฟท์ สองพันยี่สิบสอง รอบชิงชนะเลิศนั้น จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมศกนี้ ที่อาคารนิมิบุตร สนามกีฬาแห่งชาตินั่นเอง